เก่งแฮง
เก่งเก่งเก่ง
เป็นกิจวัตรประจำวันเพิ่นทุกมื้อทุกมื้อครับที่เพิ่นจะอ่าเลิกเรียนมาเพิ่นก็สิเฮ็ดครับคันบ่ได้ตำข้าวคันพ่อแม่ตำ
เจ้าซื้อหยังหน่อยละหน่อยซื้อหยัง สาวมุกบ่ อายุเจ็ดปีสาวมุก แต่ว่าพัดเข่าเป็นแล้วโอ้พี่น้อง สุดยอดเลย
อ้ายก็อยากเป็นเคยลาวนี่ก็ต้องเข้าเป็นเด้อ
เดี๋ยวๆซ้ำนี่พ่อเป็นเคยได้หรอบ่
ยังผ่าน
บ่อายนี่แม่ซ้ำนี่พ่อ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 เป็นเคยเล่าได้หรอ
ยังบ่ผ่านยังบ่ผ่าน
ยังบ่ผ่าน เจ็ดน้องใจว่ายังบ่ผ่าน สบายดีสาวน้อย
สบายดี
ปาด ที่ไปใส่นี่คือหนุ่มซิน นางเฮียน
บ่ได้ไปไส
นางลิ้นไทบ้านนี่บ่
โดย
เป็นได้มื้อนี้บ่ได้เข้าโรงเรียน
เข้า
โอ้เลิกแล้ว
โดย
อืมน้องเข้าโรงเรียนห้องใดล่ะ
ปสี่
ปสี่แล้ว
โดย
วาดพี่น้อง เข้าโรงเรียนห้องปสี่แล้ว
โดย
บ่ได้ไปสอนป้าแล้วบ่
บ่
บ่ได้ไปแล้ว
โดย
อืมน้องน้องได้จักปีก็
สิบเอ็ดปีแล้ว
สิบเอ็ดปี
โดย
โอ้ถ้าสมมุติเรียนจบมานี่น้องอยากเป็นหยัง
บ่ฮู้
ฮะ
ยังบ่ฮู้อนาคตตัวเอง
ยังบ่ฮู้อนาคตตัวเองบ่โอ้เป็นนักน้อยที่ เว้าเก่งพี่น้องเนาะแล้วก็บ่อายกล้องเนาะถ้าผู้สาวบางคนนี่อายกล้อง แต่น้องบ่อายกล้องบ่
โดย
เดี๋ยวสิให้น้องเบิ่งตัวเองว่าตัวเองงามหรือบ่เนาะเห็นอยู่บ่ เป็นจังได เป็นได้เห็นหน้าตัวเอง
บ่ได้เป็นจังได
งามบ่
บ่
บ่งาม บ่งามแล้วจ้ะถ้าใหญ่เป็นสาวนี่งามแหละ
โดย
พ่อน้องไปไส
ไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกแล้ว
โดย
น้องไส้พี่น้องเอ้ยอันนี้คือหมู่เจ้าบ่นี่ ทีมงานเจ้าเนาะ ทีมงานยังนี่สองไส้
บ่ฮู้
โอ้โห ตาหักตาแพงแท้เนาะ สิบสามแล้วเนาะ สิบปีจะกะเท่าไหร่สิบเอ็ดแล้ว อ่าใหญ่มาเป็นสาวนี่ผู้บ่าวมักหลายแล้วเจ้าเนาะใส่เนาะ
โดยบ่ฮู้
เรียนหนังสือเก่งบ่
บ่ฮู้
บ่ฮู้ อาจารย์ให้อาจารย์ให้คุณนายครูให้คะแนนเท่าไหร่แต่ละเทื่อ
บ่ฮู้
มากยัง
ปกติมักสิบ
มักสิบบ่ว่าเรียนเก่งแท้เนาะมักสิบเนาะวิชาหยังล่ะมักได้มักสิบนะ
อืม ภาษาลาวคณิตศาสตร์ก็ได้
โอ้โหคณิตศาสตร์ก็มักสิบ
โดย
ภาษาลาวก็มักสิบ
คันเปื้อนน่ะได้มาเก้า
เปื้อนได้มาเก้า
โดย
ปาดเนาะ เจ้าคือ
อะไรเล็กเอาดัก
น้องก็คือสิเฮียนเก่งเนาะเบิ่งทรงแม่นบ่ แม่นน้องได้ที่หนึ่งตลอดบ่จัก
สิว่าจังไดบ่ฮู้
บ่อ๋อ ไปเรียนอยู่บ้านใดล่ะ
บ้านอาลาง
บ้านนาลาง เวลาน้องไปเรียนน้องย่างเอาบ่หรือว่าขี่รถ
ย่าง
ย่างเอา
โดย
บ่มีรถบ่ซะ
มี
เอาคือย่างเอา
ย่างไอ้รถตีนซอด
รถตีนซอดแล้ว ยังบ่ทันได้แปลงบ่
โดย
อืมยังบ่ทันได้แปลงรถก็ยางสอดแล้วเนาะ <coughs> ใกล้เติบบ่เวลมองที่ไปเข้าโรงเรียนอยู่พุ่นน่ะใกล้เหรอใกล้บ่
บ่
ประมาณจักหลัก
บ่ฮู้
บ่ฮอดหลักมั้งเนาะ <laughs> ตาฮักตาแพงอีหลีเด้น้องเจ้าจักคนเกาะน้องไส้น้องเจ้ายังมีบ่น้อง
อืมน่ะ
หายเหมยสลับ
ไอ้มันก็
อืม
ซอก
สองคนบ่
โดย
อ๋อเจ้าเป็นเอื้อยกกเนาะ
โดย
อืมสาวไส้เรียนเก่งแหละเตรียมมาเรียน มื้ออื่นเขาเจ้าบ่เข้าโรงเรียนแล้วน้องสิไปไสมื้ออื่น
สิพาไอ้มันไปสอนปลา
สิพาไอ้มันไปสอนปลาอีกแล้ว
บางเทื่อ
บางเทื่อเนาะ
ยันเราอยากไป
<laughs> ยันเราอยากไป ไปไปหาไอ้มัน
ไปสอนปลามื้ออื่นเขาบ่ได้เรียน
<laughs> ไอ้สิเมื่อแล้ว บอกอ้ายดิดูเราสิเมื่อน่ะ บอกอ้ายว่าจัง
ขอให้อายเดินทางปลอดภัยเด้อ
แล้วก็ขอให้อ้ายเจอสาวน้อยหลายๆเด้อว่ะ
ขอให้อายเจอสาวน้อยหลายๆเด้อ
<laughs> รักตาแพง
สี่
ปสี่
พอสี่แล้วเฮียนเก่งได้คะแนนได้มักสิบตลอด
เก่ง
ปกติก็ได้มาสิบปกติก็ได้มาเก้า
ไอ้ครูไอ้ครูได้สอนจันบุญยงบ่
เกต
ครูเกตไอ้ครูมาใหม่บ่
โดย
เฮียนเก่งสุดในห้องเลยดิแม่นบ่
บ่
โอ้มีคนเก่งกว่านี้อีก
เพิ่นเก่งวิชาคณิตศาสตร์
ผมบอก
กับภาษาลาวได้มักสิบตลอด
เก่งขนาดครับ
เก่ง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 
สิบนะปกติก็ได้มาแปดมาเก้า
บ่โอ้มักแปดมักเก้าก็ถือว่าไม่มีใครเทียบได้ล่ะเอ้า
ใจ
เดยโอ้เด็กน้อยที่เก่งเก่งเว้าบ่อายแบ บนี้ก็น่าจะบ่อดอยากง่ายดอกข่อยว่า <laughs> น้องตำข้าวก็เป็นเนาะ
โดย
โอ้อายุสิบเอ็ดปีตำข้าวได้แล้วอ่ะเบิ่งหมู่เพิ่นหลายคักเนาะ <coughs> เด็กอายุสิบเอ็ดปีตำข้าวตักน้ำซ้อนปลาพูดข้าวพูดข้าวก็เป็นบ่
เป็น
เป็นหมดเนาะโอ้สำนีเก่งกาพี่น้องเป็นเบิดสุอยางอ่ะเบิ่งหมู่เพิ่น <laughs> เดี๋ยวน้องไซพาเข้าเฮือนก่อนเนาะน้องไซเนาะอ่าไปเล่นเฮือนน้องไซก่อนพี่น้อง
โอ้บวบใหญ่
<coughs> นี่เฮือนสารของน้องไส้ อืม ยันเลยยันเตะไว้ โอ้น้องบอกว่าอย่าฟ้าวเข้าเฮือนเด้อน้องยังบ่ทันกูบ่นอนซ้ำเพิ่นว่าเนาะ <laughs>
เลยมาเลยมาเลยเอาดิ
น้องไส้สิตำข้าวให้เบิ่ง
กำลังสิตำข้าว
<laughs>
เลิกเรียนมาตำข้าวตอนแรกว่าสิไปหามันบัดนี้เปลี่ยนแผนพวกอ้าย
อืม
มาพี่หลบหลบมองให้
ฮะ ก่อนที่เพิ่นสิตำเพิ่นก็จะสิเอาขี้แกบลงก่อนเนาะนี่ พอให้มันอานะ สะอาดจังหน่อยเนาะเพราะว่ามันเปียกเนาะพี่น้อง
อ๋อเอาแกบลงเพื่อให้มันแห้ง
อ่า ให้มันตำง่ายจังหน่อย
เอาแกบ
ถ้าบ่เอาขี้แกบลงมันก็สิตำยากนะ
เอาแกบ โคกมันเปียก
แม่น
เอาแกบลงก็เพื่อให้โคกแห้งแล้วก็ทำความสะอาดไปพร้อม
อ่า นี่แม่น อ่า
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
แม่นแหละ
เอ้ยเอาเข่าไล่เลย
แม่เฒ่า ของ สาวไส้น้องไส้ อ๋อ
อุ้ยลึกไอ้เต่าเอ้ย
ชื่อเลยบีชัง
ปะอันนั้นดอกอัน
อ่ามาแหละ
เชิญรี
เจ้า
โอ้น้อง
เก่งแห้งเว้ย
เปลี่ยนเปลี่ยนสินไว้มาตามล่ะ
สาวน้อยมหัศจรรย์เปลี่ยนสินใส่ผ้าแทนโอ้ตามสองเลยบ่
อ่า สองคนเลย
อู้ ของแท้
<laughs>
มาประจำครับ
อืม
เฮาก็บ่บ่เฮาสิเอาลง อ๋อเก่งแฮง
เก่งเก่งเก่ง
ก็เป็นกิจวัตรประจำวันเพิ่นทุกมื้อทุกมื้อครับที่เพิ่นก็อ่าเลิกเรียนมาเพิ่นก็สิเฮ็ดครับคันบ่ได้ตำข้าวคันพ่อแม่ตำไว้แล้วคันก็ยายตำไว้แล้วก็จะไปเวียกอื่น เวียกอื่นก็ซักเสื้อผ้าเข้าป่าหามันหาปลาจังซี้นะ
<laughs> น้องไส้ ยอดเลย เฮ็ดเวียกตั้งแต่น้อยเนาะ น้อง
โดย
ตำข้าวตั้งแต่อายุจักปีน้องไส้ สิบปีตำข้าวเลยบ่จัก
ตับ
ตำแล้วเนาะ
โดย
ตั้งแต่น่าจะเก้าปีมั้งแถวนี้นะเด็กน้อยหกปีเจ็ดปีก็ตำข้าวได้แล้วพี่น้องเนาะตำข้าวตักน้ำนี่คือ เป็นวิถีชีวิตแล้วก็เด็กน้อยเพิ่นซอยพ่อแม่เนาะ แถวชนบทเผ่าบรูนี่เด็กน้อยซ้ำนี่ฮู้การทำมาหากินซอยพ่อแม่แล้วเด้อ เนาะ นี่ เบิ่ง น้องลานนี่จักปีน้องลานนี่ บ่
เจ็ดปี
เจ็ดปีฮะ
เจ็ดปีโอ้
เห็นบ่เจ็ดปีเจ็ดปีพี่น้องผู้นี้สิบเอ็ดนี่
ย
เจ็ดปีตำข้าวแล้ว
เออ
เมื่อยเลย
<laughs> เมื่อยแล้ว เดี๋ยวจังหน่อยอาตำซอยเด้อ
เฮียได้เฮียได้ตำตำบ่เป็นคือเพิ่นได้
อยากตามลองก่อน
หลอด ไอ้หลอด
แฮง ใส่ๆอ้ายอ้ายขอลองเบิ่งเนี่ยมันสิเฮียบ่มันโคกบ่อุ้ย
เอา อ้าว
สองคนเลยเป็นยังนี่จับไหมเนี่ย
ไอ้ตำบ่เป็นไรมันสิเหี่ยได้
เรื่องสีบทสีซ้อนนี่
อู้แบบนักแม่สากไหม
ขายซอก
อ๋อบ่แปลกใจเลยพี่น้องผมยกแบบฮุบฮุบค่อยๆเด้อมันสิเหี่ยเด้อ
บ่าวนายกับบ่าวไทยบ้านนอก
<laughs>
ฟิชเจอริง จัด เป็นบ่
มาลองกันนะช่วงกลับไปเทยแม่
คันตำบ่เป็นนี่เหี่ยเด้ครับนี่ผมพยายามเฮ็ดค่อยๆเพราะผมเคยตำแบบเหี่ย
เฮียมีแต่ล่นแล้ว มันบอกมันแรกแล้วได้ค่ะ
เจาะแบบเทยไม่ ไอ้โกยดังไอ้โกยไอ้ทะลัก ลุงนายแค่อยากเป็นเคยลาวนี่ก็ต้อง
ยุงกัดบ่
จักยุงจักอิหยัง
เข้าเป็นเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวเด้อสำนีพ่อเป็นเคยได้หรอบ่
อืม
ยังบ่ผ่าน
ยัง
บ่อายนี่แม่สำนีพ่อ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 เป็นเคยเล่าได้หรอบ่
ยังบ่ผ่านยังบ่ผ่าน
อ่า
ยังบ่ผ่าน
โอ้
เอออ่า
เจ็ดน้องใจว่ายังบ่ผ่าน
พอมาดิฟัดฟัดฟัด
หาปลาตัดพื้นอีก
ลองดูสุดยอดเลยครับสาวน้อยไม้ประจัดผู้ได้เบิ่งคลิป
ผ่านนะ
แม่กลองแม่
หลายๆคลิปเต็มไปเบิ่งในช่องมั่นคนเดินทางเลยครับกับนี่ช่องน้องลาวนี่อู้นี่บ่สิพัด
อืม ผู้นี้มาสิพัดผู้น้อยเจ้าเจ้าสิพัดบ่ล่ะ
อ๋อเป็นบ่
เป็น
โยโย่
อ๋อกระโดดกระเดี่ยครับ
เป็น เป็น
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยเอา
บ้า
กระหังกับกระสือ
เลยเลย
ตำมาได้จักปีแล้ว
เจ้าชื่อหยังหน่อยลาหน่อยชื่อหยัง
สมุก
สาวมุกบ่อายุเจ็ดปีสาวมุก แต่ว่าพัดเข่าเป็นแล้วโอ้พี่น้อง
เด็กน้อยในชนบทเขาเจ้าสิรู้จัก
สุดยอดเลย
เข้าจาก
น้องเฮียนเดห้องใดแล้วล่ะ
ปสอง
เป็นเบิดทุกอย่าง
ปสองเนาะ
โดยเฉพาะ
อ
น้องหลาเจ็ดปีแล้วก็พัดเข้าได้แล้ว
ื ม เก่งแท้เนาะฮะ
พัดเข้าตำเข้าไปนะเว้ยเนาะ
ฮะ โอ้
แม่เป็นไส้นี่คือความหมายของเอ่ออีกอย่างหนึ่งของอ่าภาษาลาวหรือภาษาอีสานไส้ก็คือแบบมันเป็นไส้ไส้จริงๆนะปวดอู้เจ๋งแห้งเลย
ชนบท
อืม
อ๋ออันนั้นคือฮอนโอ้ให้เขามันออกให้มันแยกเขาออกโอ้นี่เขา
แล้วตัวนี้แยกออกแล้วเอาไปตำ
เขานี่ก็จะเป็นเขาที่ไปหูดมาจากคู่จากพา
อ๋อ
เป็นเขาแดงครับแต่เป็นข้าวเหนียวเดี๋ยวออกสีแดงๆเวลาเขาเป็นหนึ่งโอ้เก่งแท้
นั่นแหละ ไอ้ไอ้แต่ทีเหรอ
กะว่าจักนาทีแล้ว สาวไส้
บ่ฮอดหนึ่งนาที
บ่ฮอดหนึ่งนาที <laughs> หมู่เพิ่นก็เก่งคือเพิ่นเลยเนาะสาวมุกก็เป็น
เก่งเลย สาวหมก
ผู้นี้เด้ผู้นี้ก็ตำเป็นคือกันบ่ผู้นี้
บอ
บ่เป็น
บ่เป็นเนาะผู้นี้เนาะ ผู้นี้ยังน้อยโพดอืม สองคนนี้ที่แบบโอ้สุดๆเลย
บ่
อ่าไปพาดต่ออีก
ได้เนาะแม่นบ่
อืมแม่น
สะแงด สะแงดแล้วบ่มุกอากาศนะสะแงดหรือยัง
สงแอดเจียมตะยอมุง
ไง
โอ้สะแงดต้องต้องใส่คำพื้นถิ่นหลายๆเนาะ
สงแอดเนาะ แม่นแม่น
ถ้าเว้าถามแบบเป็นภาษาภาษาลาวเลยน้องก็สิบ่ค่อยเข้าใจ
น้ำเบอร์ดาวตะเบอร์สงแอดทั้งบ่เย็นบ่ดาวบ่
อืมเย็นแล้ว
ใช่แล้วบ่เนี่ยป่ะ
ดอก
ดอกบ่เนี่ย โอ้พอเพิ่นก็อยู่เฮือน
เพื่อนเก่งนะนี่
นี่
สุดยอด เป็นเวียกเป็นงาน
เจ็ดปีเฮ็ดเวียกได้แล้วโอ้
ได้เวียกเนาะสองคนนี้
อืม มาอีก
เวียกอะไรอยู่แล้วแต่ยันบ่ไหวนี่แหละ
เวีย
<laughs>
บ่อึดเวียก
กหลายอยู่แล้วแต่บ่ไหว
แต่ยันบ่ไหวเนาะสงสัยเนาะ
แม่นแล้ว
โอ
ซิกซิก้ซิก
ฮ่าไปแล้ว
เจอเจ้านายเห็นบ่
อืม
เอ๊ะในโล
โอ้เปลี่ยนทางบ่
เปลี่ยนเปลี่ยนมันนี่
โลเดียว
เป็นหยังก็ต้องเปลี่ยนทาง
ด้านเขาแตก
อ๋อ
ถ้าสิเอาแต่ทางนั้นมันก็มุ่นหมดแหละครับอืม
มันมุนบ่
ต่อทางนี้เนี่ยสำหรับเขาที่มันกลมเหมือนบอกมันกลมกับแบน
อ๋อมันจะมี อืมมันจะมีทางกลมทางมนแล้วก็ทางแบน
อืม
จาก ว่าอยู่เพิ่นคือเฮ็ดสองฝั่งหั้นนะ
เบิ่งลีลาการปัดมือออกนั้น
อืม
โอ
ยอด้
ย
เป็นจังหวะเนาะ ถ้าแอวแข็งๆนี่คือตำบ่ได้แหละแคลสิเฮียและเทศแอวแข็ง
งาม
ต้องแอวอ่อนเนาะใส่เนาะ
หมดแล้ว
ถ้าสาวคนใดแอวอ่อนที่สุดนี่คือตำเข่าสบายเนาะใส่เนาะ
กองเชียร์เพิ่นกองเชียร์เพิ่น
โดย
อืม
หลายๆเพิ่นเรื่อง
<laughs> เออ
ตำอีหลีเลยบ่นี่ ให้ตำเล่นๆได้บ่ได้ให้ตำอีหลี อ๋อ สุดยอดเสียงตำตุบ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 ตำ
แฮ่บ่อยากเอาเลย
เมื่อยเมื่อยก็พักเมื่อยเมื่อยก็พักเมื่อย
บ่ยังว่า <coughs> เมื่อยพักก่อน
อืม
อืม
เบิกกล้องนะก็เว้ย
อ่า อ่าเปลี่ยนก่อนบัดนี้ผู้เดียวอีก
ใช่มาแม่นจังหน่อยก็น่าจะต้อง
เอามากล้องเลย
บ่ได้ใช้แม่นจังหน่อย
เนี่ยบนที่นงกลาง
ฮะ
บนที่นงเนี่ย
อ๋อ
ไอ้เป็นนงเลยช่วย
อยาก
โคกใหญ่กว่าคนอีกเว้ยสากใหญ่กว่าคนอีก
มักหยังอยาก น้องเพิ่นว่าอยากกินบ่มักบวบนะ
ฮะ
มักบวบอยากกินบ่
กินบ่เป็น
กินบ่เป็น
แม่เบิ่งก็ไอ้ต้องเหมือน
ไปเจ้า
เลย
อืมตำกัน
ฮะ
ตึกดักเจ้านี่ ดังแมบเลย
ดังแมบลมมันนี่เรียบร้อยแล้วครับ
รอบนี้แล้วเลยบ่น้องไส้
โดย
โอ้แล้วเลยเนาะรอบนี้เนาะ
มันเลยไหนอ่ะ
คือผัดรอบสุดท้ายเนาะ
อืมแต่น้องไอ้ขี้เจาะนะกันหมู
ไปเจอไปเจอ
ได้กินแต่ปลาหมึกแห้งพี่ซ่านี่
เลย
ได้กินแต่ปลาหมึกแห้ง
ก็ปลาหมึกแห้งนั่นแหละ
เออเหลือเหลือยังแน่บัดนี้ซะ
แซ่บ
ก็เรือปลาแห้ง
เหลือปลาแห้งอืม
โดยกับปลาทู่ปลาแคบมันยังบ่ฮู้
คันแม่นส่วนตัวคันแม่นน้องอยากได้น้องอยากได้หยังที่สุด
ก็
ตอนนี้
บอกมาเลยอยากได้หยัง
อืม
อยาก
อยากได้หยังที่สุด
ใจอยากได้ของสำคัญนั่นแหละเกิบ
ก็เลยเกิบ
โอ
เกิบนี่คือเกิบใส่ไปโรงเรียนบ่
้
โดย
อ๋ออยากได้เครื่องเรียน
ได้เกิบได้เสื้อ
อยากได้เสื้อ
อยากได้ซิ่น
อยากได้ซิ่นใส่ไปโรงเรียนครับเพราะว่าก็เงินน้องก็ตามที่เห็นแหละ
โดย ไอ้มันก็เอาให้แล้วเสื้อสองพื้น
บ่ไอ้มันเอาให้แล้วเสื้อสอง
อืม
โดย
ผืน ไว้ใส่ไปโรงเรียนเด้อตั้งใจเรียนมันจบม
แต่ว่า
สี่ ม เจ็ดฮะ
อืม
โดย
อืม
อยากได้อันสระผมแน่
อ๋ออันสระผมแฮ่เริ่มเป็นสาวเริ่มอยากสวย
โดยสบายสระผม
อืม
ความสวยความงามอยากได้แนวสระผม
เด็กหน่อยก็สระและคันบ่สระหัวเน่า
<laughs> เด็กน้อยก็สระแล้วครับบ่สระหัวเน่านะ
อืม
ยอดดีโต เก่งแฮงเลยน่ารักน่ารัก
เป็นไดปลาแห้งนะแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเนาะ
อืม
โดย
กะขอบใจไอ้มันที่ฝากมาให้เนาะ
อืม
โดยขอบใจมันที่ปังให้เด้อ
อืม
เออ
ขอไอ้มันมีเมียสองเด้อ
<laughs>
<laughs>
บ่เว้าแล้วแบบนี้
ย่านไอ้มันหายเนาะ จังน้อยเพิ่นสิบ่เอาของมาฝากอีกเนาะโอ
โดย โดย
เด้อ
้
เรายันเมียเราเห็นเมียเราให้
เนาะเอ้ยเมียเราหายบ่คันเมียเราเห็น
เย้ น่ารักน่ารักเลยสังเกตเลย
โดย
หายแล้วเนาะ
โดย
อืม
ไปเด้อบัดนี้อ้ายสิเมื่อใด ขอบอกขอบใจ
เมื่อไว
ฮะ
คือเมื่อไว
รอบหน้าจักสิมาเล่นนำใหม่รอบหน้าเดี๋ยวสิพาไปหาปลาเด้อเพราะว่าปกติน้องเพิ่นก็ไปหาปลาเลยครับไปหาปูหาปลากุ้งหอยปูปลานี่ก็ได้อยู่ได้กินย้อนเพิ่นนี่แหละครับตอนนี้ก็แม่แม่ของแม่ใหม่เด้เนาะ
แม่น แม่ใหม่เนาะ
โดย
อืมแม่ใหม่เพิ่นก็ท้องตอนนี้ท้องไปหากินบ่ได้ก็สิได้แต่พ่อแม่เฒ่าก็ไปเฮ็ดหยังบ่ได้เพราะว่าเราเฒ่าแล้วเนาะ
แม่น
ก็สิได้แฮงหลักๆหากินหาอยู่ก็สิเป็นน้องไส้นี่แหละ เก่งเลยครับเก่งเก่งบ่ดุบ่อยู่ซื่อๆจักเทื่อ
แม่น
ดุมันกระดอกกระเดี่ยแล้วทีนี้อ้ายก็สิได้ลำลาก็ให้น้องโชคดีให้น้อง
โดย
อ่าตั้งใจเรียนเรียนให้สูง
มีน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมีหยังสิฝากถึง เอฟ ซี อ้ายอยู่บ่
บ่มี
<laughs> ฝากให้แหน่ฝากให้แหน่
บอกขอให้อายเดินทางปลอดภัยเด้อว่ะ
เออ
ไปไอเดินทางปลอดภัยเด้อขอให้คนติดตามหลายๆเด้อคันอยากเบิ่งคอยอยู่ช่องนี้ก็ติดตามหลายๆ
อ่าๆอ่า โน <laughs>
สุดยอดครับเก่งขนาดครับ น่ารักน่ารัก
น้องไส้ไปโรงเรียนได้เงินมื้อจักพันน้อง
มือบางเทื่อ มือละพันบางเทื่อมือสองพันบางเทื่อบ่มี
โอ้ พันกีบอ่ะ
โอ้พันกี่ไปโรงเรียนอ่ะอืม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 
เอานี่ให้ไปโรงเรียน
อ่า
ใจเด้อ ใจหลายๆ
อืม
ให้เดินทางปลอดภัยเด้อ
เลยเลยนั่นแหละ
ให้มีคนติดตามหลายๆเด้อ
ให้อีก
อ่า
ใจ
<laughs> น้องตั้งใจเรียนเด้อ
โดย
อ่าแล้วอาจมีอาจสิมีมื้อหน้าถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีอยาก support อยากส่งของให้เราก็ฝากมาได้เนาะน้องไสเนาะเออหรือว่ามีเสื้อผ้าเก่าๆก็น้องก็บ่ได้ตำหนิเนาะ
โดย โดย โดย
เสื้อผ้าที่บ่ใส่แล้วเนาะก็ฝากให้น้องได้เนาะ
โดย โดย
ว่าเครื่องของแถวบ้านน้องก็ซื้อหาซื้อยากแม่นยากเนาะบ่มีเงินค้ำนี่แหละน้องเนาะ
โดย
โอ้อ้ายเมื่อก่อนเด้อ
เครื่องมีไล่เต็มตลาดบ่มีเงินนั่นแหละ
อวยพรให้อ้ายหน่อย
ไปเด้อบัดนี้เด้อ
ขอบใจเด้
ขอบคุณขอบใจหลายๆบัดนี้
อไอ้ บอล่าให้คนติดตามหลายๆเด้อใครอยากเบิ่งคอยก็ติดตามหลายๆเด้อ
อันเด้อเด้อ เด้อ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  น
รอบหน้ารี่อบเต็มรอบหลัง
พี่น้อง
แล้วถึงเมื่อเล่น
เด็กน้อยมหัศจรรย์เนาะเห็นเห็นตัวเองเนาะวันนี้เนาะ
โดย
บายบาย
โดย
มาโอเคเดี๋ยวไปก่อนเด้อ
โดย บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย
เออน้องหลาน